ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านโรจน์พาณิชย์จะมารีวิวกันสาดรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาของที่ร้านนะฮะ มีขนาด สอง เมตรกับ สาม เมตรนะครับ แต่ว่าขาตัวนี้จะเป็นขาที่มาสามารถสไลด์ได้นะครับ ในชุดนี้นะฮะ ก็จะมี อุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะฮะ ก็มีเสาตัวที่ยึดกับตัวขาเต็นท์นะครับ หนึ่งเส้นนะครับ สองเส้นนะครับ ตัวที่แดงๆที่เห็นนี่คือไว้สำหรับยึดกับขาเต็นท์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแป๊บทั้งหมดสามเส้น สามเมตร อันนี้ก็คือใช้ท่อนละหนึ่งเมตรนะครับ ท่อนหนึ่งจะเป็นท่อนตรงกลางนะครับไว้สำหรับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาด้านหนึ่งสอดไปด้าน ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ลูกปืนล็อกไว้ นี่สำหรับสามเมตรนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับ ล็อกไป ส่วนถ้าเกิดลูกค้าเป็นสองเมตรนะครับ ก็กดลูกปืนนะครับ แล้วก็ดันให้เข้าไปจนสุดเลยครับ ให้ไปชนกับอีก อีกฝั่งนะครับ สไลด์เข้าไป พอมันชนกันมันก็จะกลับจะสองเมตรพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มายึดตัว แคมป์ตัวนี้ฮะเท่ากับขาเต็นท์นะครับ ตัวนี้ก็ยึดลูกโลนก่อนก็ได้นะฮะ เพื่อจะหาตำแหน่งที่ต้องการว่าอยากจะได้ความสูงต่ำขนาดไหนของตัวของกันสาดนะครับ อันนี้เราก็ยึดฝั่งซ้ายเสร็จนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยฝั่งขวานะครับ อันนี้ก็ตามความเหมาะสมเลยนะฮะ ขนาดไหนก็ลองเลือกตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับ พอยึดเสร็จแล้วนะฮะ ก็เอาตัว ผ้าเนี่ยนะครับ ผูกไปที่ กับตัวเต็นท์นะครับ ก็ผูกจากมุมซ้ายมุมขวานะครับ แล้วก็ผูกด้านในตามตำแหน่งที่เชือกมีให้นะฮะ หลังจากเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาตัวคานหน้าเนี่ยฮะสอดเข้าไปในผ้า ก็คือสอดเข้าไปในกระสาดนะครับ ตัวที่เห็นอยู่นี่ก็คือสองคูณสองเมตรนะครับ สอดเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวปลายของคานก็จะโผล่พอดีนะครับ ก็มายึดกับตัว ขารับนะครับ ก็จะมีลูกปืนล็อกปลายอีกทีนะครับ ก็กดปุ๊บลูกปืนก็จะล็อกขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ติดฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ กดเข้าไปจนกระทั่งลูกปืนโผล่ขึ้นมา โอเค จบขั้นตอนนะครับ ต่อไปก็มาปรับความสูงจากตรงนี้นะฮะ เลือกระดับตามความต้องการ ตัวนี้ก็คลายออกมานะครับ แล้วก็ปรับสูงต่ำ อยู่ที่ความตึงผ้านะฮะ จะให้ตึงขนาดไหนก็เราเลือกเอาเลยนะครับ ก็ให้อีกคนนึงช่วยอีกฝั่งก็ได้ฮะ จะได้ในระดับที่ระดับเดียวกันนะครับ ก็ตอนนี้เป็นอันเสร็จขั้นตอนในการติดตั้งกันสาด สองคูณสองเมตรนะครับ ของยี่ห้อ Lucky Friend นะครับ ผ้าเป็นรุ่น ซี ดี แปด เนี่ย ตัวนี้เป็นตีนตุ๊กแกที่มีแถมมาในตัว กันสาดด้วยนะครับ ก็กด ดึงขึ้นมาแล้วก็ล็อกไปนะครับ ซ้ายขวา ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการ เก็บ ก็คือพับลงมานะฮะ จะมีลูกปืนไว้ตรงนี้นะครับ กดลูกปืนนะครับ เพื่อจะให้ ตัวกันสาดพับลงมานะครับ ฝั่งหนึ่งแล้วก็กดอีกฝั่งหนึ่ง ก็ง่ายดายมากนะฮะก็พับลงมาแนบกับตัวเต็นท์ไป ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ยังไงสนใจก็ติดต่อไปที่ร้านโรจน์พาณิชย์นะฮะทุกสาขามีหมดนะครับ แล้วก็มีผ้าข้างที่เห็นในรูปนี้ด้วยนะครับ สนใจก็ทัก inbox มาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ